ครับ สวัสดีครับผม FC แฟนช่อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับ วันนี้ก็ 28 29 30 30 ไม่กี่วันนะ ตัดสินกันอีกแล้ว จะมาตัวหน้า เรามาตามเลขสอดแนมกันก่อนครับ เลขง่ายๆ ขึ้นอยู่กับขบวนการทำแล้วครับผม งวด 2012 นี่แหละ มาแต่ตัวเดิมหลักหน่วย 642 ก็มา 012 เลขตัวนี้ในเลขสอดแนมนะ งวดวันที่ 1 เดือน 6 ปี 65 นะครับผม ตั้งที่เลข 2 เลขตั้งชุดข้ามสาม หมายถึงว่า 3 2581 นะฮะ 473 6925 เขียนไปอีกสักห้องนะฮะ 6925 8147 0369 2581 เด้งมาแล้วนะครับผม ได้มาตัวนี้นะครับผม อันนี้เป็นโครงสร้างตัวเลขเฉยๆ จะจับใส่กันลองดูนะครับผม 2466 428 421 35 จะเอาตัวนี้นะ สี่ตัวนี้นะครับผม 579 นะครับผม 957 นะ กลับไปด้วย 135 153 791 917 ได้เลขสามตัวเลยนะครับผม ในสูตรสอดแนม ตั้งใจให้สามตัวอยู่แล้วนะครับผม อาจจะปังที่ชุดไหนนะ ตัดสินกันงวดวันที่ 1 มิถุนา 2565 นะครับผม 135 153 มาชอบตัวนี้แหละครับ 957 153 นี่แหละ แล้วก็ 917 91 917 นะฮะ วิ่งนะครับผม ตัวเลขที่จะมางวดนี้นะฮะ357นะครับผมแรงนะฮะ357อาจจะเข้าคู่กันได้นะฮะ อาจจะมาทั้ง3ตัวได้357 753 357 753นะครับผม ฝั่งนี้ไม่เอานะปิดไว้ เดี๋ยวปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ ใช้โทรศัพท์ปิดไว้ เอาตรงนี้นะที่ประกบกันแล้วนะฮะ เอา3ตัวบนนะครับผม สำหรับตัวท้ายก็เอาที่579 573 553 9117นะ อาจจะหลายตัวหน่อยนะครับผมไม่เป็นไร ใครชอบตัวไหนก็ไปหยิบแผงลอตเตอรี่ออกลองดูนะครับผม ชอบตัวไหน ก็จัดเอา ยกเลขออกจากแผงลอตเตอรี่กันเลยนะถ้าหากว่าไม่ชอบก็ผ่านกันได้นะครับผม ปู่เยี่ยมพารวยก็ เขียนสูตรให้ดูแล้วครับสูตรง่ายๆ ไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารมันเข้าคู่กัน3ตัว เหมือนงวดที่แล้วก็เข้ากัน210 012มาเต็มๆเลยนะ6 7 8ก็เข้า3ตัวบรรทัดเดียวกันอย่างนี้แหละนะฮะ สำหรับงวดนี้ก็ อยากจะให้เข้า3ตัวที่579 975นะครับผม153 35 135 153 791 917 5จะปังขนาดนั้นไหม นะฮะ จะปังขนาดนั้นไหมจะปังขนาดนั้นไหม เลขสอดแนมนะครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาออกคลิปนะครับผม งานก็สนัก ก็เลยไม่ค่อยได้ออกกันนะฮะ สำหรับเย็นๆเนื้อเขียดสนุกสนานของเขาล่ะ เขียดตนาเขียดอีโม กบนะได้น้ำก็ เล่นกันสนุก ปู่เยี่ยมก็มาทำถ่ายทำ ทุ่งนาก็ เขียดร้องธรรมดานะฮะ ค่ำแล้วนะครับผมอำลาพาจากกันเท่านี้นะฮะ ก็ขอให้ทุกคนนะไปลงทุนในสลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้วกันนะ นะครับนะครับนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมด้วยนะครับคอมเมนต์กันมาเลยนะฮะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วค่ำแล้วค่ำแล้ว